มีหลายคนพูดกัน ว่าเหรียญเหล่านี้ มีราคา และหลายคนก็บอกว่าเหรียญเหล่านี้ไม่มีราคา จริงๆแล้วเหรียญกษาปณ์ ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน เขาก็มีราคาในตัวของเขาเนื่องจากว่า เหรียญนั้น ใช้วัตถุดิบต่างๆแร่ที่นำเอามาใช้ ในการผลิตถือได้ว่ามีราคาอยู่แล้ว การนำเอาออกมาใช้ทำเป็นเหรียญกษาปณ์ ซึ่งเหรียญกษาปณ์นั้นเขาก็มีมูลค่าในตัวอย่างเช่นเหรียญพวกนี้ก็มีราคา ถึง25สตางค์ หลายคนก็บอกว่า25สตางค์มันมีค่า อย่างไรมันมีราคายังไง ก็เพียงแค่25สตางค์เท่านั้น เงิน1บาทเงินหมื่นบาทเงินแสนบาท ถ้าหากขาด1สตางค์ มันก็ไม่ถึงแสนมันก็ไม่ถึงหมื่น นี่แหละคือมูลค่าของเขา และ เหรียญบางรุ่นบางพศ ถึงแม้ว่าจะมีราคาการประเมินที่ต่ำ อย่างเช่น เหรียญของปีนี้เช่นเดียวกันปีพศ 2548 ซึ่งมียอดการผลิตทั้งสิ้น 95,362,000 เหรียญ นั่นคือยอดการผลิตที่ถือได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับเหรียญชนิดราคา10บาทชนิดราคา5บาทเหรียญเหล่านี้ แทบไม่ได้ใช้งานอะไรเลย แต่มียอดการผลิตเยอะมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นการสึกหรอของเขา ก็ได้ถือว่าน้อยในเหรียญ รุ่นพวกนี้ แต่ราคาของเขาล่ะ เหรียญรุ่นนี้มีหลายปีพศด้วยกันที่ถือได้ว่ามีราคาส่วนเหรียญปีพศนี้มีราคาการประเมินถึงเหรียญละ10บาทนั่นคือ เหรียญ UNC หลายคนบอกว่า ทำไมต้อง มีราคาการประเมิน UNC ส่วนทรัพย์สิน แผ่นดินที่มีการประเมินมูลค่าต่างๆเอาไว้ มันก็เป็นราคากลางราคา ของทรัพย์สินต่างๆที่ต้องมีการประเมินมูลค่าเอาไว้ข้างต้นนั่นเอง ส่วน เหรียญ ขนาดเล็กเหล่านี้ปีพศใดบ้างล่ะที่มีราคา ซึ่งเหรียญ 25 สตางค์ ที่ผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2551 ที่เป็นเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ หรือเหรียญสีทองลักษณะแบบนี้ มีอยู่ 4 ปีพ.ศ.ที่มีราคาสูง นั่นก็คือ ปีพ.ศ. 2542 ปีพ.ศ. 2544 นั่นเอง และอีกรองลงมาอีก 2 ปีพ.ศ. ก็คือปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2551 นั่นเอง และก็มีคำถามหลายๆคำถาม ที่สอบถามมาว่า นอกเหนือจาก 4 ปีพ.ศ.แล้วเหรียญปีพ.ศ.อื่นล่ะมีราคาไหม ส่วนเหรียญปีพ.ศ.อื่นถึงแม้ว่าจะมีราคาการประเมินต่ำ แต่ก็ยังมีบางรุ่นบางลักษณะ ที่หลายๆคนมีความต้องการและหลายๆคนไม่ได้มีความต้องการในเหรียญลักษณะแบบนั้น อันดับหนึ่งที่มีการ สะสมกันเยอะและก็มีคำถามกันเยอะในเหรียญที่มีลักษณะแปลกๆนั่นก็คือเหรียญที่เป็น ขอบซ้อน หรือเหรียญสองขอบนั่นเองนะครับ ที่เป็นเหรียญ25 สตางค์สองขอบที่มีคนเก็บสะสมเยอะมาก และก็สอบถามกันมาเยอะมากสำหรับเหรียญสองขอบ ส่วน หลายๆคน เหรียญที่เป็นสองขอบหรือว่าเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือเหรียญ error coin หลายๆคนไม่ได้มีความต้องการในลักษณะแบบนั้นแต่ยังมีอีกหลายคนที่มีความต้องการและก็มีการเก็บสะสมเหรียญกระสาบที่เป็นเหรียญ error coin ลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญสองขอบ เหรียญรูปภาพตัวอักษรต่างๆเบลอเบี้ยว ก็มีคนต้องการในลักษณะแบบนั้น ขึ้นอยู่กับความรักความชอบของแต่ละบุคคล และมีคำถามหลายๆคำถามบอกว่าเหรียญลักษณะแบบนั้นมีราคาหรือเปล่า เราก็มีคำตอบเอาไว้ให้ ราคานั้นขึ้นอยู่กับความ รักความชอบของแต่ละคน เปรียบเสมือน พระเครื่องต่างๆเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่า หลายคนจะบอกว่าอันนี้เป็นของเก๊ อันนั้นเป็นของเทียมอันนี้คือของแท้ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคนเรามันชอบ จะเก๊ หรือว่าจะเทียม จะสวยหรือไม่สวย ราคาจะสูงหรือจะต่ำถ้าคนเรารักคนเราชอบแล้ว ก็ยอมที่จะควักตังค์ซื้อในสิ่งนั้นเช่นเดียวกันกับเหรียญเหล่านี้ นั่นก็คือลักษณะที่ มีการเก็บสะสม และอีกอย่างหนึ่ง เหรียญที่เป็นปีพุทธศักราช 2500 และก็เหรียญ ปีพุทธศักราช 2493 ที่มีหลายๆแบบที่มีราคาที่สูงเช่นเดียวกันและก็มี อีกหลายๆแบบที่ มีราคาที่ต่ำเช่นเดียวกับเหรียญ 25 สตางค์รุ่นใหม่ และก็ปีพ.ศ. 2500 ที่เป็นอลูมิเนียมบรอนซ์เช่นเดียวกัน ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบ ชนิดราคา 25 สตางค์ ที่เป็นแบบ พิมพ์เล็กและแบบพิมพ์ใหญ่นั่นเอง ส่วนแบบพิมพ์เล็กนั้นมีราคาถึงหลักหมื่นขึ้นไป พิมพ์ใหญ่ราคาตั้งแต่ 10 บาทขึ้นไป ทำไมราคามันถึงแตกต่างกันมากนัก จริงๆแล้วเหรียญพิมพ์เล็ก มันมีราคาแต่เหรียญพิมพ์ใหญ่ มีราคาการประเมินเพียงแค่ไม่กี่บาท แต่การซื้อขายบางแบบก็ทำให้มีราคาถึงแต่หลักพันได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่ เหรียญนี้เป็นแบบพิมพ์ใหญ่ ด้านหน้าถือได้ว่ามีความโดดเด่นและความสวยงาม อย่างที่เราเคยบอกว่าเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ชนิดราคา 25 สตางค์ มีขนาดที่เล็กและน้ำหนักเบา ความแข็งของอลูมิเนียมบรอนซ์ จึงทำให้การสึกหรอนี้ น้อยมาก ลักษณะเหรียญของพิมพ์ใหญ่เหรียญนี้ที่บอกว่ามีราคา ให้ท่านดูลักษณะของเหรียญนี่คือด้านหน้า ลักษณะหันหัวขึ้นแบบนี้ มันจะมีหลายๆราคาด้วยกัน วิธีการตรวจสอบ ให้จับตรวจสอบแบบนี้ หันหัวขึ้น แล้วก็จับสองข้างแบบนี้ให้หมุน หมุนมาลักษณะแบบนี้ นี่คือเหรียญที่ผิดปกติ ของชนิดราคา 25 สตางค์ปีพุทธศักราช 2500 ลักษณะแบบนี้มีราคาถึง 500 บาท นี่คือเหรียญพระเศียรขวางขวาง 90 องศา และก็มีอีกหลายๆขวางซึ่งจะแยกออก เป็น ขวาง 15 องศา 45 องศา 90 องศา และ 100 องศา คือพระเศียรตรง นั่นคือลักษณะของเหรียญที่มีราคาถ้าเกิดว่าเหรียญนี้เป็น ถ้าเกิดว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญพระเศียรตรง ถ้าจับแบบนี้หมุนมาและ ตาโร่แผ่นดินหันหัวขึ้น พระบรมรูปหันหัวขึ้นไปในทิศทางเดียวกัน เหรียญนี้จะมีราคาตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป หากพี่น้องมีเหรียญลักษณะแบบนั้น สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เรายินดีให้ตั้งแต่ราคา 1,000 บาท นั่นคือราคาเริ่มต้นของเหรียญปีพ.ศ. 2500 หรือพี่น้องมีปีพ.ศ. 2493 ที่เป็นลักษณะเดียวกัน ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เรายินดีรับเหรียญลักษณะแบบนั้น นั่นคือเหรียญที่มีราคาการประเมินต่ำ แต่การซื้อขาย ในราคาหลักร้อยถึงหลักพัน ซึ่งเราก็มีข้อมูลมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันว่าเหรียญพวกนี้ลักษณะแบบนี้มีเยอะในตลาด นักสะสม หลายๆคนไม่ได้มีความต้องการในเหรียญลักษณะแบบนี้แต่ก็ยังมีอีกหลายคน ที่มีความต้องการ ขึ้นอยู่กับว่าการค้นหา หรือ ความต้องการของพี่น้องความต้องการของนักสะสม ที่ต้องการค้นหาในเหรียญลักษณะแบบนี้มากน้อยแค่ไหนหรือต้องการที่จะขายแลกเปลี่ยนเหรียญลักษณะแบบนี้มากน้อยแค่ไหน ถามตัวเองดูว่า เรา ทำแล้วหรือยัง หาแล้วหรือยัง ถึงบอกว่าไม่มีไม่ได้ เหรียญแบบนี้มีเยอะไม่ว่าจะเป็นของ2ปีพ.ศ. ปีพ.ศ. 2500 ปีพ.ศ. 2493 หรือแม้แต่เหรียญรุ่นใหม่ๆแบบนี้ ก็มีให้เราได้เก็บสะสม แบบพระเศียรขวางพระเศียรตรง นี่คือเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ชนิดราคา25 สตางค์ ส่วนราคาของแต่ละรุ่นแต่ละปีพ.ศ. การซื้อขายมีอยู่แล้วแต่ราคานั้นอาจจะไม่สูงในลักษณะเหรียญที่เป็นปกติ อาจจะซื้อกันในเหรียญที่มีจำนวนเยอะๆถุงละ100เหรียญ50เหรียญ100เหรียญ 1,000 เหรียญก็ขึ้นอยู่กับ ความมากความน้อยของเหรียญนั่นเอง เฉลี่ยแล้วเหรียญ25 สตางค์ ที่เป็นปกติที่ผ่านการใช้งาน ราคาเฉลี่ยตกไปเหรียญละ 2 บาทถึง 3 บาทนั่นเอง นี่คือเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ ที่หลายๆคนบอกว่าไม่มีราคา อย่าลืมว่า นี่แหละคือราคาของเขา ถ้าขาดเขาไปสักเหรียญหนึ่ง เงินก็ไม่เต็มบาทเช่นเดียวกัน ก็ฝากทุกๆท่านให้เป็นแง่คิดสำหรับการเก็บสะสม ลองถามใจตัวเองว่าเราสะสมเพื่ออะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ